สวัสดีครับน้องๆชาว FC Online ทุกท่านนะครับผม เมื่อวันสองวันที่ผ่านมานะลุงเบียร์เห็นในกลุ่มนะ ที่เขาประกาศ ไอ้คลับ ที่ได้อันดับ 1 2 3 4 5 ที่ได้ของรางวัลอ่ะ นี่คือวิธีการของการได้ขึ้น อันดับหรือเปล่า ที่เขาบอกกันในคอมเมนต์นะ เจอกับตัวครับเฮ้ยเรื่องจริงพอไปดูประวัติแล้ว เรื่องจริงเว้ยยอมแพ้รัวๆแล้วแบบสถิติแบบ ให้ดูสถิตินะฮะแบบว่าไม่เห็นขับอะเนาะ ดิ คือกดออกเลยอะ ชัวร์แน่ๆอะ นี่คือช่องโหว่เหรอครับ ดิ เพิ่งเจอมาเมื่อกี้เลยเช้าๆเล่นเกมกับเล่นสนุกสนุกก็แปลกดีเพราะว่า กดแต่แรงอย่างเดียวไม่ได้ซีเรียสเรื่องขับอะไรอ่ะ คือของรางวัลอาจจะมากหรือเปล่ามากไหม ไม่รู้นะฮะเพราะว่าไม่เคยได้ เนี่ยขับหัวเนี่ยเขาทำกันแบบนี้